คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้ทางช่องคุณแม่แชร์เรื่องนะคะก็นำเสนอข่าวนะคะเกี่ยวกับเงินประกันรายได้ข้าวนะคะชาวนารอรับเงินได้เลย ก่อนไปติดตามชมรายละเอียดนะคะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ชาวนาเฮคลอดแล้วนะคะประกันรายได้ข้าวรอรับเงินส่วนต่างได้เลย พาณิชย์นะคะก็ได้เคาะหลักเกณฑ์ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วนะคะประกันรายได้ข้าวเปลือกนะคะห้าชนิดนะคะเตรียมประกาศราคาอ้างอิงครั้งแรกวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะประกาศทุกสิบห้าวันนะคะเผยเกษตรกรจะได้รับเงินชดเชยครั้งเดียวนะคะโดยจ่ายเข้าบัญชีธกสแล้วแต่ว่าตอนขึ้นทะเบียนนะคะว่าได้แจ้งเก็บเกี่ยวไว้ในช่วงไหน ซึ่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะที่กระทรวงพาณิชย์นายวิชัยภูชนกิจนะคะอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยว่าได้ลงนามประกาศอนุกรรมการ กำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกสองทับหกสาม รอบที่หนึ่งเพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแล้วหลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะคะได้ให้ความเห็นชอบ หลักการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายในกรอบวงเงินงบประมาณ สองจุดหนึ่งสี่ หมื่นล้านบาท สำหรับหลักเกณฑ์การประกันรายได้นะคะเกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกสองทับหกสาม นะคะระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยกเว้นพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงนะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็จะต้องแจ้งนะคะวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ในตอนขึ้นทะเบียนนะคะ ตอนขึ้นทะเบียนนะคะเกษตรกรก็จะต้องแจ้งว่าจะเก็บเกี่ยวนะคะในช่วงไหนเพื่อที่จะเป็นข้อมูลนะคะว่าในช่วงเวลาใดที่เกษตรกรนะคะจะได้รับสิทธิชดเชย โดยได้กำหนดราคาประกันข้าว ห้า ชนิดนะคะ ก็คือ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน สาม ข้าวเปลือกเจ้านะคะ ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมนะคะ ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และสุดท้ายนะคะ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน ถ้าเกษตรกรนะคะ ปลูกข้าวมากกว่า หนึ่ง ชนิด ก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ ไม่เกินขั้นสูงของข้าวแต่ละชนิด และเมื่อรวมกันแล้วนะคะ ก็จะต้องไม่เกินขั้นสูงของข้าวชนิดที่กำหนดไว้สูงสุด ส่วนการกำหนดราคาอ้างอิงนะคะ คณะอนุกรรมการจะประกาศราคาอ้างอิงครั้งแรกนะคะ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ จากนั้นก็จะประชุมนะคะ เพื่อกำหนดราคาอ้างอิงทุกๆ สิบห้า วัน และการจ่ายเงินชดเชยนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือที่เราเรียกว่าธกสนะคะ จะจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ ภายใน สาม วันนับจากวันที่ได้รับนะคะ ราคาอ้างอิงจากคณะอนุกรรมการ ซึ่งเกษตรกรนะคะ จะได้รับสิทธิ์ครั้งเดียว ก็เป็นข้อมูลนะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับโครงการประกันรายได้ข้าว ห้า ชนิดนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ จะจ่ายเงินชดเชยค่าส่วนต่างให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ โดยนะคะ คณะอนุกรรมการจะต้องประกาศนะคะ ราคาอ้างอิงครั้งแรก ซึ่งตามข้อมูลนะคะ ก็จะประกาศราคาอ้างอิงครั้งแรกในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสอง นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ สาม วันนับจากวันที่ได้รับนะคะ ราคาอ้างอิงจากคณะอนุกรรมการนะคะ ธกสก็จะจ่ายเงินชดเชยนะคะ เข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะคะ ซึ่งก็จะต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็แจ้งนะคะ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวว่าจะเก็บเกี่ยวเวลาใดนะคะ ซึ่งจากข้อมูลข่าวนะคะ ประกาศราคาอ้างอิงครั้งแรกนะคะ ก็วันที่ สิบหก ใช่ไหมคะ ตุลาคม สองห้าหกสอง ถ้าหลังจากนั้น สาม วันนะคะ ก็ต้องเป็นวันที่ สิบเก้า หรือวันที่ ยี่สิบ นะคะ ตุลาคม สองห้าหกสอง พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเงินนะคะ ช่วยเหลือ แต่นั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตอนลงทะเบียน แจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ ช่วงไหนด้วย ซึ่งหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ได้กำหนดนะคะระยะเวลาเก็บเกี่ยวในช่วงประกาศนะคะ ราคาเกณฑ์อ้างอิงครั้งแรกนะคะ ท่านก็จะได้รับเงินนะคะ ช่วยเหลือค่าประกันส่วนต่างช่วงนี้ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องบ้างนะคะ ถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่อง ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ